เออไม่รู้เพลงอะไรบ้างแต่ว่าลองมั่วไปแล้ว
หกยี่สิบแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ หกยี่สิบแล้ว โอเคได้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 
เรื่องการถมสีตานะคะ ถ้ามันเบาไปเนี่ย ตอนแต่งหน้าเสร็จก็ค่อยถมใหม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ มันสามารถแก้ไขได้หมดนะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
No worries ค่ะ ถ้ามันแบบ มันเติมได้ตลอด แต่ใครสะดวกถมเลยก็ถมเลย
ก็ถมเลย วันนี้ก็ฟาดไปเลยสิคะ เออ
แป๊บนึงนะทุกคน ต้องกรีดอินไลเนอร์
พี่มายี่สิบแล้วขอบคุณครับ ยี่สิบเท่าไหร่แล้วอ่ะ
อ๋อ มาต้องทำผมเนี่ยนี่ก็ต้องทำ
ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ พี่มาเราเอาใจเย็นๆค่ะรถออกแปดโมงสิบนาทีนะอีกตั้งสองเฮ้ยสองชั่วโมงอยู่ แต่อยู่ไม่ได้ เจ็ดโมงฉันจะต้องเสร็จแล้ว
แต่ก็ต้องทำผมเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่เนี่ยยังไม่ทำผมเลยเนี่ย
แบบ ซ้ำๆอ่ะ